สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำดินปลูกผักกันค่ะในถุงดำหรือในกระถางก็ได้นะคะ สูตรนี้ใช้ในการปลูกพืชผักเพาะต้นกล้านะคะ แล้วก็ใช้ในการเติมปุ๋ยเติมดินในถุงปลูกในกระถางของเราก็ได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มจากการ ใช้ดินนะคะ2คันรถค่ะทุกคนในการเป็นส่วนผสมของปุ๋ยของเรานะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้ดินใต้ร่มไม้ ตามแถวบริเวณบ้านของเราก็ได้นะคะ แต่อันนี้จะเป็นกองดินที่ซื้อไว้นานแล้วค่ะ ประมาณ3ปีนะคะทุกคน ก็จะนำมาเท กองไว้นะคะ ก็จะใช้จำนวน2คันรถค่ะ เราก็จะมาเทกองไว้ก่อนนะคะสำหรับดินนะคะ ดินนี่จะช่วยในการยึดเกาะรากของต้นพืชได้ดีนะคะ การทำส่วนผสมของดินปลูกอย่าลืม ส่วนผสมของดินไปด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นปุ๋ยคอกที่เราหมักไว้ประมาณ 3-4 เดือนมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นขี้วัวนะคะที่หมักกองไว้ และก็จะมีใบมะขามค่ะ เอามาใส่เป็นส่วนผสมของปุ๋ยหมักนะคะ ซึ่งเป็น ระยะเวลาประมาณ 3-4 เดือนมาแล้วล่ะค่ะ ก็จะใช้ แค่1เที่ยวคันรถค่ะ และเราก็จะมาเท รวมกับดิน ที่เรา เอามาไว้2เที่ยวนี้นะคะ เราก็จะกองรวมกันไป ต่อมาก็จะเป็นกระสอบที่ มีแต่ใบมะขามนะคะทุกคน เป็นกระสอบเก่าที่เราใส่ใบมะขามเก็บไว้ประมาณ2เดือนแล้วล่ะค่ะ นี่กระสอบก็เริ่มผุแล้วนะคะ แต่เราจะใช้ในส่วนของใบมะขามค่ะ เป็นส่วนประกอบในการทำดินปลูกพืชผักของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเทกองรวมกับปุ๋ยหมักแล้วก็ดินอีก2เที่ยวที่เราเอามานะคะ เราก็จะใช้แค่ใบไม้กระสอบเดียวค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าดินของเรานะคะด้วยจอบให้เข้ากันดีนะคะทุกคน ผสมส่วนต่างๆให้เข้ากันดีนะคะอันนี้ก็คือกองปุ๋ยหมักที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าดินพวกนี้มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือจะนำมาปลูกพืชผักค่ะ ใส่ในถุงดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของมะเขือนะคะ ที่อยู่ในถุงดำนะคะ ก็จะเอามาใส่แบบนี้เลยนะคะ ก็จะปลูกในถุงดำแบบนี้แหละค่ะแล้วก็ในส่วนของถั่วฝักยาว แล้วก็แตงกวา แล้วก็บวบนะคะ เราก็จะใส่ไปในถุงปลูกแบบนี้นะคะ แล้วบางครั้งการเติมดินก็จะใช้สูตรนี้นะคะ ในการเติมดินไปแบบนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของแตงกวา เราก็จะใช้สูตรเดียวกันค่ะ ในการปลูกแตงกวานะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีใบเลี้ยงเขียวขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เวลาเราอยากบำรุงใส่ปุ๋ยนะคะ เราก็จะนำมาใส่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยในการทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีได้เช่นกันนะคะทุกคน แล้วก็ดินที่ใช้สูตรเมื่อตะกี้นี้นะคะ ก็จะสามารถนำมาเพาะพืชผักได้เช่นเดียวกันค่ะ พืชผักก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็คือว่าดินที่ผสมสูตรนี้ก็คือมีประโยชน์ในการเพาะต้นกล้านะคะ แล้วก็ในการเติมปุ๋ยลงถุงก็ได้นะคะ หรือจะใช้ในการปลูกเลยก็ได้นะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นต้นกล้ากะหล่ำปีที่ทดลองเพาะไปนิดหน่อยนะคะ ก็ขึ้นดีนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นต้นพริกค่ะ ก็จะใช้ดินสูตรนี้นะคะในการปลูกพืชผักแล้วก็เติมทำเป็นปุ๋ยในกระสอบนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ตรงนี้ก็ จะ เป็นถาดหลุมนะคะ ในการเพาะต้นข้าวโพดนะคะ แล้วก็พวกแตงไทยนะคะ ก็จะใช้ดินสูตรนี้นะคะ แต่ว่าเราจะนำมาร่อนก่อนนะคะ แล้วก็เราค่อย หยอดเมล็ดลงไปในถาดนะคะ ก็คือสูตรเดียวกันนะคะแต่เราร่อนให้ละเอียดขึ้นนะคะทุกคน ส่วนกากเราก็นำไปใส่ถุงปลูกได้ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ พามารู้จัก การผสมปุ๋ยหมักนะคะ หรือดินปลูกลงในถุงดำนะคะทุกคนด้วยวิธีแบบฉบับของตัวเองนะคะ ก็นำมาบอกกล่าวเพื่อนๆเผื่อ จะนำไปปรับปรุงหรือแก้ไขอย่างไรก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ถ้าเราไม่มีใบมะขามนะคะ เราก็สามารถใช้ใบก้ามปูหรือใบไม้ อื่นๆก็ได้ค่ะ แต่จะไม่แนะนำพวกใบยูคานะคะทุกคน ก็ส่วนมากจะเป็นใบก้ามปู ใบไม้ตามหลังบ้านใบไผ่นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ บางส่วนก็สามารถนำมาใส่ถุงเพาะรอไว้เพื่อที่จะปลูกผักก็มีค่ะ ก็คือสูตรเดียวกันนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นถุงข้าวสารนะคะ ก็คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน